เพลงต่อไปที่เตรียมเอาไว้ ประทีปหนึ่ง เปล่งแสงงดงาม ประทีปสยาม นามพุทธทาส ทอแสงแห่งปรีชานักปราชญ์ พุทธทาสผู้ประกาศพุทธธรรม สองสี่เจ็ดห้า อยู่กลางวนาเดียวดาย สมดังใจหมาย ได้ปัญญา ดื่มด่ำ ก่อตั้งสวนโมกสวนพ้นจากความมืดดำ สวนแห่งธรรม นำพาสาธุชน พุทธทาสรับใช้องค์ศาสดา ท่านอาสา พาพิสูจน์มรรคผล ยืนยันนิพพาน พบได้ ในใจ ทุกคน หากฝึกฝนทำจิตว่าง ที่ฟ้าทานกรกฎา สองห้าสามหก อะไรในอก หมู่เราเหลือประมาณ ทราบข่าว ท่านละร่างสังขาร เหลือแต่ผลงานด้านมรดกธรรม